ส่วนล่าความจริงวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการแก้ปัญหาขบวนการค้ามนุษย์นะครับที่ผ่านมามีหมดเลยครับทั้งค้าเด็กค้าคนขอทานเอาคนเร่ร่อนมาขอทานล่าสุดมีคนไปหลอกคนที่สายตาบอดสายตาพิการ
ค่ะโอ้โหคนตาบอดก็ยังไม่เว้นนะแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย
อ่า ไปหลอกเขาด้วยนะฮะหลอกให้เขามาขอทานเดี๋ยวไปตามดูการแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับไปดูวิธีการของแก๊งนี้ว่าทำยังไงกับคุณชนทิชารอดกันไผ่ครับ
ค่ะ
นายบุญโฮมลินทองถูกตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคมเข้าควบคุมตัวภายในห้องเช่าตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองหลังตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีค้ามนุษย์โดยแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการนำคนมาขอทาน ตำรวจระบุว่านายบุญโฮมร่วมกับครอบครัวก่อเหตุหลอกลวงผู้พิการทางสายตามาบังคับร้องเพลงเร่ขอทานตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ก่อนหน้านี้มีหนึ่งในผู้เสียหายพยายามโทรศัพท์ร้องเรียนต่อตำรวจว่าถูกนายบุญโฮมหลอกมาจากบ้านเกิดในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยออกอุบายชักชวนจัดตั้งวงดนตรีคนพิการแต่กลับให้มาเร่ร้องเพลงแลกเศษเงิน
ลุงลุงลุงเดชตั้งวงสิงห์คะนองนาขึ้นผมก็เลยอยู่บ้าน
อืมอืม
ตั้งวงจั่งซี้นะ ก็ได้ได้อิเล็กโทนมาตัวหนึ่งก็ของเพิ่นแล้วเพิ่นได้เช่ามื้อละสี่ร้อยเท่าใดนี่ล่ะผมก็เล่น
อืม แต่เขาหลอกเราใช่ไหมคะ
ครับบอกว่าสิมาเฮ็ดวง
อ๋อ แล้วที่ผ่านมาเขา เวลาเราไปออกไปร้องเพลงอย่างเงี้ย ใครมีคนไปคุมเรา
แต่ก็เต็ม
ฮะ ไม่มีใครอยู่พูดได้เลย
ยายแตน
ใคร
ยายแตน
ยาย
แตน
แตนแตนเป็นใคร
เอ้ย เอ้าก็เมียแกไง
ก็คือเมียแกไปคุมพี่ใช่ไหม
อืม
บุญโฮมรับสารภาพว่าเขาตระเวนก่อเหตุมาแล้วทั่วประเทศโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยใช้ผู้พิการทางสายตาเพื่อเป็นการเรียกร้องความน่าสงสาร
แต่คุณบุญโฮมนี่ทำมากี่ปีแล้วอะคะ
สองปีครับ
สองปีแล้วกลุ่มคนที่ตาบอดเนี่ยคือเราเลือกยังไงคะ
ไม่ไม่ได้เรียกครับเขาจะโทรมาหาครับผม
ตลอดสองปีเลยเหรอคะ
ครับก็ก็ไม่ไม่ได้มาตลอดสองปีแบบว่าค่อยบางทีก็อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านแล้วก็โทรมาเขาไม่มีงานทำไม่มีที่ไปอย่างนี้ครับ
อืมและที่บอกว่ามีข้อมูลบอกว่าไปบอกครอบครัวเขาว่าจะเอามาเป็นดนนักดนตรีวงตาบอดอะไรอย่างนั้นนะคะ
เคยครับ
อ่า ไปบอกเขาว่าอย่างนั้น
ครับเคยแต่เขาก็ยอมรับได้ครับ
แล้วเรามาทำจริงๆไหมคะ
ครับทำจริงครับ
แล้ว
ทำทำวงดนตรีตาบอดหรือว่าให้เขามาขอทานร้อง
เออหรือว่าเอาไปขอทาน
โอ้มาร้องเพลงครับ
เพลง เออ
ยัง
ไม่ใช่วงดนตรี
ครับยังไม่ใช่ดนตรีครับ
เออแต่บอกเขาว่าจะไปทำเป็นวง
อ๋อ
ครับ
ดนตรี
อ๋อแต่ว่าเอามาร้องเพลงขอทาน
ครับมาร้องเพลงก่อนครับ
ได้แบ่งกันยังไงคะ
ก็ให้เขาพอกินพอใช้ครับ
แต่เราเอาเยอะหน่อย
ครับ
ผู้บังคับการตำรวจปคมบอกว่าพฤติการของนายบุญโฮมเขาจะร่วมกับครอบครัวเข้าไปตีสนิทชักชวนผู้พิการทางด้านสายตามาเร่ร้องเพลงขอเงินโดยระหว่างวันจะให้มาทำงานไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงทั้งเช้าและเย็นเมื่อถึงเวลาเลิกงานจะกักขังให้อยู่แต่ในบ้านพักโดยล็อกกุญแจด้านนอกเมื่อทำงานได้เงินให้วันละไม่กี่ร้อยบาท โดยตำรวจได้แกะรอยสืบสวนจับกุมมาจากจังหวัดนครราชสีมาแต่ผู้ต้องหาไหวตัวทันหลบหนีมาจังหวัดระยองกระทั่งตำรวจสามารถตามจับกุมตัวไว้ได้
อย่างรายรายที่ กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ทำเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ จนกระทั่งมาจับได้เมื่อวานนี้ นะครับวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งมาแถลงข่าวเนี่ย จึงเห็นได้ว่ามันมันไม่ใช่ง่ายและคดีนี้เป็นคดีแรกของประเทศไทยที่สามารถจับกุมได้เมื่อกี้ท่านรองอธิบดีก็ยืนยันว่าเป็นคดีแรกของประเทศไทยที่จับกุมคนที่เพราะว่าทุกคนจะมีผลประโยชน์ร่วมกัน นะฮะตัวตัวคนผู้อยู่เบื้องหลัง คนขอทาน แต่ลืมไปว่าท่านกำลังถูกเอารัดเอาเปรียบ ขอได้พันให้ท่านร้อยเมื่อกี้เราได้ฟังแล้วให้แค่เขาพออยู่พอกิน
คดีนี้ถือเป็นคดีแรกที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เนื่องจากความยากของคดีนี้ผู้เสียหายเป็นผู้พิการทางสายตาจึงไม่อาจชี้ตัวผู้กระทำความผิดได้ โดยกลุ่มขบวนการจะใช้ความน่าสงสารเป็นช่องทางในการหาเงิน ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์จึงให้ประชาชนแจ้งเบาะแสหรือข้อมูลของผู้พิการทางสายตาเข้ามายังตำรวจปคมและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะเชื่อได้ว่ารูปแบบการขอทานลักษณะนี้อาจเป็นการค้ามนุษย์ ชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริงนาวยี่สิบหกรายงาน